วันนี้นะครับ เป็นต้มยำขาหมูน้ำข้นนะครับ เราก็จะใส่เครื่องต้มยำนะครับ ใส่นมข้น ใส่น้ำพริกเผานะครับ มีอะไรเราก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่เห็ดลงไป มะเขือเทศลงไป อยากแดกอะไรก็ใส่ลงไป อย่าไปคิดเยอะนะครับ ก่อนที่จะแดกนะครับ เติมมะนาวลงก่อนนะฮะ ให้มันเปรี้ยวๆเลย เพราะเชฟพลเป็นคนเปรี้ยว นี่ลงไป ใส่ไปสัก2 ลูก ขาหมูน้ำข้นนะครับ นี่ ต้มแบบเปื่อยๆกันเลยทีเดียว โอ้โห เปื่อยมากนะ นี่ ดึงมันขึ้นมา เฮ้ ขาหมูอย่างนี้นะฮะ ต้ม3 ชั่วโมงนะ <laughs> น้ำจิ้มก่อนแดก <laughs> กระดูกนี่ร่อนนะ นี่ เปื่อยมากอ่ะ หมูนี่นุ่มนะ ส่วนของน้ำซุปนะ ช้อนเดียวไม่พอ น้ำซุปนี่เข้มข้นนะ หมูตัวนี้นะครับ เป็นหมูตัวเมียนะ สังเกตตรงไหนครับ หมูตัวเมียมันจะมีไข่นะนี่ นี่ หมูตัวเมียจะมีไข่ด้วย
<laughs>
ขออนุญาตใช้มือเลย นี่ โอ้โห กระดูกจ๋าหมูลาก่อนเลย เปื่อยมากนะครับต้ม3 ชั่วโมง นี่ หนึบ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 อย่างนี้เลย น้ำจิ้มก็ เป็นน้ำจิ้มพริกป่นธรรมดานะ แต่รสชาติเนี่ย อร่อยมาก เชฟพลเนี่ยชอบกินนะฮะ ต้มยำน้ำข้นทุกชนิดนะ ผมว่าอรรถรสมันได้อะ เอาละฮะ ชิ้นโตๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ นี่เห็นไหม ดึงเนี่ยกระดูกหลุดเลยนะโอ้โห อิ่มแล้ว เชฟพลไม่ใช่คนกินเยอะนะ อ่ะ อีกชิ้นนะ ต้มยำขาหมูน้ำข้น